ไปดูการอบรมป้องกันศัตรูพืชให้กับทหารกองประจำการค่ะ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่ให้ความรู้ด้านการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสานให้กับทหารกองประจำการค่ะ ที่อาคารศูนย์ฝึกอบรมศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ เจ็ด จังหวัดมหาสารคาม นายนพวิทย์คำขะ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีด้านอารักขาพืชจังหวัดขอนแก่น ได้มอบหมายให้นางสาวทิพยวรรณ มูลตรีภักดี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่บรรยายให้ความรู้การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสาน ให้กับทหารกองประจำการจากค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่น ตามโครงการเตรียมความพร้อมทหารกองประจำการ สู่การเป็นทายาทเกษตรกรรุ่นใหม่รุ่นที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ เจ็ด จังหวัดมหาสารคามค่ะการอบรมในครั้งนี้นะคะ มีทั้งภาคทฤษฎีและการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งประโยชน์ของเชื้อราไตรโคเดอร์มาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองส่วนหลักๆค่ะ ส่วนแรกนะคะคือประโยชน์ด้านการป้องกันโรคพืช และประโยชน์ในด้านการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช สามารถช่วยให้ต้นพืชมีการเจริญเติบโตที่ดีและได้ผลผลิตที่ดีค่ะ
สำหรับการจัดโครงการเตรียมพร้อมของทหารกองประจำการ สู่การเป็นทายาทเกษตรรุ่นใหม่ครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร ให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่องหรือ Smart Farmer และยกระดับเป็นผู้ประกอบการเกษตร ที่มีศักยภาพในการเพิ่มประสิทธิภาพ ด้านการผลิต การแปรรูป การตลาดสินค้าเกษตร และการบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่อุปทาน และเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกร และเกษตรกรต้นแบบให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ